นี่ สวยไหมเจ้านายสวยไหม
ไม่ไก่งวงด้วย
เออใช่เดินดูดิจะนั่งไหนไป มีไดโนเสาร์ด้วยมีไก่งวงด้วย มีปลาด้วย ใช่ไหมก้าก้ามานี่ก่อน นี่เดินมาทางนี้ พาก้าเดินก่อนไป ให้เดิน เออดูดิเดินดิ เนี่ย
ป่า
เดินดิ
ป่า
อุ้ย อุ้ย เห็นปลาไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยใบบัวเปล่าโอ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห ถ่ายรูปสิแม่ถ่ายรูปสิ
ไม่มีอะไร
เอ้ยตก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 เห็นไหมมีปลาด้วย ฮะมันนึกว่ามาให้อาหารไง เห็นไหม โอ้ฝั่งโน้นมีไก่งวงด้วยก้าระวังตก ก้า <laughs> รอก่อน <laughs> เดี๋ยวมึงได้เปลี่ยนชุดใหม่ เดินดีๆ เออแม่มาสิเห็นไหม ไปเดี๋ยวไปดู โอ้ ก็เดินหาที่นั่งไง มันกว้างมาก ไปเดี๋ยวไปเดินดูตรงอื่นบ้าง จุดนอนจุดรับบัตรคิวเดินกันไปเลยอันนี้เราก็จอดรถติดถนนใหญ่เลยเห็นไหม เจ้านายชอบไหม
ป๊าป๊าให้ไปที่นี่
กาชอบไหม
ชอบ
ชอบโอเคโอ้มีมินเนี่ยนด้วย
มีนั่นนั่นน่ะ
อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยนะ โอ้เห็นไหม ไดโนเสาร์ ไม่กลัวหรอก น่าเห็นเปล่าตัวอะไรอ่ะ
ฉี่อ่ะ
ไหนฉี่รถห่างตัวเองใช่ไหม
ไม่ฉี่ใส่เรา
เออมันฉี่ ตัวอะไรอ่ะอันนี้ ลิง ลิงมาโมเสส เออมีไดโนเสาร์ด้วย ไปดูไหมไปดูไหม
ไปดูดิ
ไปดูดิ โอ้เขาพ่นหมอกด้วยเห็นไหม โอ้มีปลาด้วย มีปลาด้วยเห็นไหม โอ้ปลา
เฮ้ยมีเรืออะ
เออมีไม่ใช่เรือหรอกที่ปั่นน้ำเออ เออล้ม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  โอ้สวยเนอะสวย ไปไปไป ของแม่รอด้วยอุ้ยมีทีเล็กด้วยนู่นเห็นเปล่า
ไหน
นี่มี อะไรอะ เต่าโซกาต้าแล้วก็มีแพะใช่ไหม
ปลาชีเล็ก
แพะนู่นทีเล็กอยู่นู่น โอ้ย มากล้ามาดูทีเล็กดิ กล้ามาดูทีเล็กนี่ อืม โอ้ อันนี้เอ้ยมีหนูอะไรอ่ะฮิปโปแคะใช่ไหมอันเนี้ย หนูฮิปโปแคะ เออแคะจริง ไหนอะไรนะ โอ้ยไปดูดิ นายกลัวเปล่า
กล้ากลัว
เออ เออมีไดโนเสาร์ด้วย ฮะ กลัวเปล่าอ่ามาอ้าอย่างนี้เลยเหรอไหนอ้าแข่งกับมันดิ อ้าแข่งกับมันดิ <laughs> โอ้
น่ากลัว
โอ้ โอ้ มีสวนไดโนเสาร์พัทยา
เขาพูดมาก ป้าเขาพูดมาก
อืม
ป้าเขาพูดมากอ่ะ
อืมมาอย่างนี้ลูก โอ้ ปลาเพียบเลย โอ้ปลาก้าปลาปลาพาเดิน ระวังตกนะ
โอเค
เออ
ว้าย
เออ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 นายรอแม่ก่อนเออ กามจะตก
ว้าย
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมเห็นไหม จับดิจับดิ
ไม่เอาอ่ะ
เอาทำไมไม่เอา โอ้ย เออ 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 นายอย่าขวางน้องสิเดี๋ยวตก
อ่าอ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวให้เป็ดแล้วก็เดี๋ยว
ไปไปทางนู้นไปทางนู้น ทางนู้น
น่ากลัวดิ
เออ
โอ้ย เท้า
รอแม่เดินตามมา มีตัวไดโนเสาร์ไหมนู่น เสาร์อยู่ตรงนู้นโอ้ยข้ามึงนี่ศูนย์ไม่ดีเลย
เอ๊ะฉันไม่ฉันคอเราเรา
โอ้ไดโนเสาร์อะ
มันพุ่งใส่เราได้ด้วย
โอ้ดูดิ โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยก้า กลัวเปล่า
มันเจอว่า
โว้ ว้าวตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ยมีเสียงด้วยอุ้ยอุ้ยหางมันฟาดมาแล้ว อุ้ยอุ้ยกา มันฟาดหางมาแล้วก้า อืม เอาไอ้นี่ทำอะไรเนี่ย โว้ว วันนี้ชื่ออะไร มันกินอะไร
มันไม่กินพืช
อ๋อตัวนี้กินพืชทีเล็กกินอะไรทีเล็กอ่ะ
หันกล้องมานี่เลยกินพืช
อ่า โอ้โห ตรงนู้นมีสนามเด็กเล่นด้วยไปตรงสนามเด็กเล่นมั่ง
ไหน
มีมีเดินไปตรงนู้น
โม
ไปกล้าไป อ่าดูดิ
เอ้ย
กิ้งก่าอีน่ากลัวเปล่า อีกัวน่าหรืออีน่ากลัวอุ้ยตัวเบลอเลย อุ้ย นายเนี่ยแลบลิ้นยาวแผลบๆก้ามาดูเร็ว
ป๊ามันจะมันมาจากทะเลทรายที่ไหนอ่ะ
อ่ามันมาจากป่าลูกนี่ อีน่ากลัวใช่ไหม
ตัวหน้า
อ๋ออีกัวน่าก้า เร็วดูเร็ว กิ้งก่า เห็นไหม กลัวไหมก้ากลัวไหม
ป๊าป๊าตรงนู้นด้วย
ตรงนู้นก็มีเหรอไปดูดิ
นิ้วเท้า
นกแก้ว
ใช่นกแก้ว
อันนี้อะไรนกแก้วอีเคตัส โอ้สี สีเหมือนมิวอกกี้เลยใช่ไหมเจ้านาย
ไม่ใช่อ่ะมันมีสีฟ้า
เอา เอา โอ้มันพูดว่าอะไรอ่ะเจ้านาย ไปดูต่อ
มันน่ารักจริงอ่ะ
นะเอ้ยนี่ต้นกล้าเนี่ยตัวนี้ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆพันธุ์เดียวกันนี่ นี่
กันเลย
นี่มันกินข้าวอยู่เห็นไหม นี่ เห็นหน้าตัวเองไหมเห็นหน้าตัวเองไหมมันดูหน้าตัวเอง นี่ อีเคตัส อยู่ประเทศปาปัวกินีเกาะไอร์แลนด์แล้วก็ออสเตรเลียนี่ เป็นนกนิสัยรักสงบเป็นมิตร นี่เห็นไหม นกมันไม่กัดลูกตัวนี้
เหมือนกันเลย
อืมเหมือนกันอันนั้นเหมือนกัน ไปเดี๋ยวไปดูโซนโน้นกันบ้าง มีโซนของเล่นด้วยเอ้ย รถเหมือนป๊าป๊าไหม ของเราสีอะไรเจ้านาย
ไอ้สีเหลือง
แล้วของเราอ่ะ
ของเราสีชมพู
สีฟ้า <laughs> มั่วแล้ว เป็ดย่างไหมก้า เป็ดย่าง
จากวัน
<laughs> ไปเดินเดินตรงอื่นกันต่อ
จากไอ้น้ำ
นี่ก็มันจะมีป้ายบอกเนี่ยข้างล่างเห็นไหม
เอ้ย
มี
เอ้ยเอ้ย
นั่นไงตรงนั้นมีคาราโอเกะกับสนามเด็กเล่น
ไม่อะจะลองไปดู
ก็สนามเด็กเล่นก็ไปทางนี้แหละ ระวังล้มระวังล้ม ตรงนี้ก็แบบว่าเป็นซุ้มแบบ น่านั่งนะ แต่ถ้าไอ้สองคนนี้ซนก็อาจจะตกน้ำได้ ได้แล้วเหรอ เจ้านาย เจ้านายไปนู่นก่อนได้ที่นั่งแล้วลูก กล้ากล้า กล้ามากับป๊าป๊า ให้แม่ไปเอาตั๋ว มาก็คือมาเราต้องแบบไปจองที่นั่งตรงเคาน์เตอร์นะ แล้วเราจะ รู้ว่าเราได้นั่งตรงไหน เจ้านายอ่านออกเหรอ เพกาวใช่ไหมสนามเด็กเล่นอ่ะ อันนี้เป็นห้องคาราโอเกะ
อ่านไม่ออก
อ่านออกเปล่า
อ่านไม่ออกก็บอกอยู่
อ่านไม่ออกก็บอกอยู่ กว้างมากเลย ก็เห็นสนามเด็กเล่นไหม โอ้ อยากเล่นไหม โอ้โห โอ้โหทำไมวิ่งกระเพกงั้นนะ นี่มีสนามเด็กเล่นด้วย อืม ก้าชอบเลย ก้ามีสนามเด็กเล่นด้วยใช่ไหม เต็มเลย อืม อืมเยอะอยู่ก็ดีอ่ะ ไปนั่งกินตรงนี้มีลูกก็ ปล่อยได้เลย ใช่ปะ กล้าไปไหนแล้ว
มันอยู่ตรงนี้
โอเค เฮ้ เฮ้เดี๋ยวเฮ้ โอ้โห โอ้โห กล้าชอบไหม ชอบไหม กล้าชอบไหม ชอบชอบ ถอนเท้าก่อน ถอนเท้าก่อน โอเค ถอดดีๆ เดี๋ยวป๊าป๊าเก็บให้ เออ ป๊าเก็บรองเท้าให้นะ อืม โอ้โห ดู อืม อ้าว อ้าว ไหวไหม ไหวไหม นี่มาสไลเดอร์ตรงนี้ ทางนั้นมันทางปีน กล้ามาสไลเดอร์ เอาไหนเอาหมุนหมุนเหรอ โอ้โห โอ้โห ท่ายาก โอ้โห เอายัง วิว เจ้านายหลบเร็ว กล้าหลบเร็ว เอาเจ้านายมา โอ้โห ท่ายากอีก โอ้โห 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 เอาหน้ากระแทกปูนทีดิ เอา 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 มา มา มาเร็วก้ามา แต่งเท้าไปหาแม่ก่อนแม่หายแล้ว เอาเร็ว แม่นั่งอยู่ไหนเร็ว หาดิ หาแม่ให้เจอดิ ก้ามาเดี๋ยวตกน้ำ
ไม่อยาก
ไปหาแม่ดิ แม่อยู่ไหน อุ้ย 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 ไป นี่อ่ะมีพัดลม อ่ากล้ามา นี่ ดู
อ่าอย่าทำให้
ปลาตัวเบลอเลย
ว่าอันนี้แหละ
อืม
แม่ก็จะ ไม่
อ่า
เด่นหมดแล้วเนี่ย อ้าว
อ้าว ขอโทษ
โอ้ยเจ็บเจ็บว้าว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 
เห็นไหมพี่เจ้านายเขาทีละนิดก่อนจะหมด
โอเค อ่าฝากอะไร ฝาก
ฝากกดติดตามฝากฝากกดจีเนีย
กดอะไรนะ
กดจีเนีย
กด กดอะไรนะ
กดอะไรนะก้า
กดจูเนียจู
กดจูเนียร์คืออะไรอ่ะ
จูเนีย เอาก็นกอันเก่าอ่ะ
กดจูเนียร์
จูเนีย
ด้วยนะครับ ใช่ไหม
ด้วยนะครับ
บายบาย บายบายยัง
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บด้วย
คันละ
<laughs> รำคาญบอกนี่มันจะปะโผล่ด้วยว่ะ อ่าอันนี้อาหารก็ได้ละ เร็วนะ ก็มี ปีกไก่ทอดหอยเชลล์ ผัดพริกไทยดำเป็นฟรายแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรนะ กุ้งปู ยำกุ้งปู อ่าแล้วก็ข้าวผัดนะครับ เอลเนี่ยของใครเป็นไฟรายแบบป้ากินก่อนแล้วนะ
ข้าวยังไม่มาเลย
ข้าวมาแล้วเนี่ยข้าวเปล่า
ข้าวเขาลืมเอาเยอะออกครับ
เนี่ยไก่ไก่กล้าเปล่า
ไปนั่งฝั่งนู้นอันหนึ่งไปนั่งฝั่งนู้นคนหนึ่ง
กล้า กล้าไก่กล้าป่ะเนี่ย
เอาไก่ทอด
เนี่ยไก่ใช่ไหมกล้าชอบกินไก่เปล่า
ไปกินข้าวไว้นั่นไปเถอะกินอันนี้
อืม อืมอร่อย อร่อยมาก อืม
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อืมเคี้ยวให้ไปก่อน
ก็มากิน
กล้ากินอะไรเป็นไฟเหรอ
เออ เป็นปลายเป็นยัดเข้าไปเต็มปากเลย อืมไก่เหมือนแบบว่าเขาคลุกน้ำตาลนะ
อ๋อ
อืม
อืมโอเคโอเคโอเค
แม่
นี่ก็อร่อย เอามามานั่งออกป๊าป๊าเอานี่ให้มันเดี๋ยวมันจะเพิ่มข้างซะ
เออ
อันนี้มา
ไอแพด
อยู่ในกระเป๋า
ไอแพดเจ้านายอ่ะ
ไม่ได้เอามาอยู่แล้วแหละเอาแล้วแหละเอาของเรา
อ่านี่ก็คือป้าบุญคาเฟ่นะครับ ก็จะมีตั้งแต่อาหารเช้าเลยแสดงว่าเขาเปิดตั้งแต่เช้า ราคาก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบประมาณเนี้ยมีหมดอ่ะ ส้มตำอาหารเช้าอาหารอีสานผัด ผัดผักผัดทะเล ยำก็ คือขายได้เช้ายันกลางคืนเพราะมันมีขายเหล้าเบียร์ด้วย มีทุกอย่างขาหมูเยอรมันรอบเย็นเห็นปะ ยำกุ้งปูเมื่อกี้สั่งไปแล้วยำปลาดุกฟู ไข่เจียวปูก็มีด้วยนะ
ยำไหมเนี่ย
สั่งดิ ก็มีแค่นี้แหละ อืม
เหลืออีกอันหนึ่งไม่เหรอ
หมดแล้วมั้ยอ๋อมีกุ้งฟูอีกอัน ตระกูลปลาก็เพียบเลย อ๋อมีพิซซ่าสปาเกตตี้ด้วยเนี่ย
เอายำไอ้นี่มา
สเต็กก็มี แล้วก็ที่เหลือก็กับแก้ม เออ ครบอะ ครบเลย ครบเลยนี่นี่ก็อะไร
เอายำคอหมูย่างเพิ่มอีกหนึ่ง
กุ้งราดซอสมะขาม อืม รู้แล้วคนเยอะเพราะอะไร <laughs> อาหารแม่งอร่อย <laughs> อร่อยนะ แรกนึกว่าแบบว่า มันบรรยากาศดีอย่างเดียว <laughs> ร้อยกว่าบาท ไม่แพง
อืมเอาแล้วค่ะ
อืม ข้าวผัด กล้าเอาข้าวผัดป่ะเนี่ย
อืมตักใส่ให้ก้าวหน่อยก็ได้
อืมข้าวผัดกุ้งราดซอสมะขามเนี่ยเพียบเลยของกิน อืม กุ้งราดซอสมะขาม น่ากิน นี่ยำกุ้งฟู กินไม่หมดแล้วเนี่ย อิ่มแล้ว สั่งตอนหิว
มีอีกอันหนึ่งยำเป็นยำ
ไหม <laughs> รถซิ่งรถซิ่ง
ตำรวจเหรอ